กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพนะครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอเรื่องการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกครับ นำเสนอคุณครูกุลนิษฐ์ดีพลงาม โดยสมาชิกกลุ่มของกระผมมีดังนี้ 1. นายณัฐวุฒิวงศ์ชัย 2. นายนครินทร์ กลิ่นด้วง 3. นายวัชรากรจันทรวิบูลย์ 4. นายกิติชัยไพกระจ่าง 5. นายณัฐพลเฉลิมภู วัสดุอุปกรณ์ 1. ฟองน้ำ 2. กล่องโฟม 3. ถุงดำ 4. คัตเตอร์หรือกรรไกร 5. ไม้บรรทัด 6. เมล็ดพันธุ์ 7. ภาชนะ ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ 1. นำฟองน้ำไปแช่น้ำทิ้งไว้ เพื่อให้ฟองน้ำนั้นอุ้มน้ำ 2. นำเมล็ดพันธุ์ไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 2 คืน เพื่อให้มีรากขึ้น และเพื่อให้เจริญเติบโตได้ไวขึ้น ขั้นตอนวิธีทำ 1. นำฟองน้ำมาวัดให้ได้ขนาดช่องละ 1 ตารางนิ้ว 2. จากนั้นนำคัตเตอร์มาตัดเป็นช่อง ช่องละ 1 ตารางนิ้ว 3. นำคัตเตอร์มาตัดตรงกลางของบล็อกที่ตัดไว้ โดยตัดให้เป็นรูปเครื่องหมายบวก และตัดให้ครบทุกช่อง 4. นำเมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำไว้ประมาณ 2 คืน ให้นำมาใส่ในช่องบวกที่ตัดไว้ให้ครบทุกช่อง เมล็ดพันธุ์ควรใส่ประมาณ 1-2 เมล็ด เพื่อป้องกันเมล็ดพืชนั้นเน่าหรือเสียครับ 5. นำถุงดำมาคลุมบนกล่องโฟม และใส่น้ำประมาณเศษ 1/3 ของกล่อง 6. นำกระดาษทิชชู่มาวางบนฟองน้ำ จากนั้นใช้น้ำพรมให้ชุ่ม เพื่อให้เมล็ดพืชนั้นชุ่มน้ำ และนำลงมาลอยบนกล่องโฟมที่จัดเตรียมเอาไว้ และปิดฝาทิ้งไว้ในที่มืด ไม่มีแสงแดดส่องถึง นานประมาณ 2 วัน 7. พอครบกำหนด 2 วัน ให้นำกระดาษทิชชู่ออกจากต้นพืช 8. ตัดโฟมให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนาดประมาณเล็กกว่า 1 ตารางนิ้ว เพื่อที่จะใส่ฟองน้ำได้พอดี 9. ตัดฟองน้ำให้ขาดให้มีขนาด 1 ตารางนิ้ว หรือขนาดพืช 1 ต้น 10. นำฟองน้ำที่ตัดเสร็จมาใส่ในโฟมที่ตัดเตรียมเอาไว้ 11. นำภาชนะที่จัดเตรียมเอาไว้มาใส่น้ำ และนำโฟมมาวาง จากนั้นรอจนพืชเจริญเติบโต และเก็บผลผลิต กลุ่มของกระผมขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ